อันนี้ก็ จะมาพูดเรื่องเนินเสานะคะ เนินเสาก็คือเนินเสาอยู่ตรงกลางนี้ลากลงมา ถ้ามีสี่เหลี่ยมแล้วดียังไงในเนินเสาก็มีความมั่นคงนะคะ ในนี้อยู่แล้วนะคะ ในเนินเสา ดียังไงอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีดวงดาว เอถึงบอกว่าเอไม่เคยให้ใครเติมดาวในเนินเสานะคะ เนินดาวในเสาอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ กับตัวเองด้วย หรืออาจจะเป็นคนที่เรารักด้วย โชคลาภที่เราได้มานะคะ ก็คือได้มาจากการที่ต้องสูญเสียอะไรสักอย่าง ซึ่งไม่ควรเติม แต่ถ้ามีแล้วนะคะ ก็เกิดอาจจะเกิดมีปัญหาได้ เราอาจจะช่วยทำสี่เหลี่ยมเกิดขึ้นมานะคะ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ในนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเรามีดาวนะคะ มีดาวเกิดขึ้นในนี้นะคะ อันนี้นะคะจะทำให้เราประสบอุบัติเหตุ แต่ถ้าเรามีสี่เหลี่ยมช่วยนะคะ เราก็จะทำให้อุบัติเหตุอันนั้นนะคะ มีการช่วยเหลือแล้วก็ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยได้ ไม่ควรเอาไปขังดาวนะคะ ไม่ใช่เอาไปขังอย่างนี้ไม่ไม่ควรนะคะ เอามาไว้ข้างๆพอช่วยเหลือพอนะคะ อันนี้ก็เอาไว้ช่วยเหลือนะคะ ก็ไม่ได้เคยให้ตาทำนะคะ ดาว ดาวก็คือห้ามแล้วเนินเสาห้ามทำแต่ถ้ามีเราทำทำยังไงให้ช่วยนะคะ แต่ถ้าจริงๆแล้วก็ไม่แนะนำให้มีสี่เหลี่ยมอย่างเดียวดีกว่า นะคะ ป้องกันเรื่องการอุบัติเหตุนะคะ อืม